ດີ ຊ່ອງເມັກ ເຂົາບໍ່ຈັກວ່າມີຢູ່ ມີຄົນຫຼາຍປານໃດ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ EP ໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼັงจาก <laughs> ກັບມາແຕ່ອຸບົນພີ່ນ້ອງ ມານອນຢູ່ທີ່ช่องเม็กเนาะ ມາເຊົ່າຫ້ອງນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສະບາຍດີ
ມາຮອດນີ້ກໍປະມານ 8 โมงครึ่งພີ່ນ້ອງ 8 โมงแลงเนาะ ກໍພໍດີເມື່ອຍ ແລ້ວກໍນອນໄປເບິດມື້ມື້ນີ້ ນອນຢູ່ຫ້ອງພັກພີ່ນ້ອງ ກະຄືນໜຶ່ງ 400
400 บาทจ้ะ.
ນີ້ຫ້ອງກະ ໂອ້ ງາມເລີຍເນາະ.
ມີແອເຢັນພີ່ນ້ອງ. 400 บาท
400 บาทเอง <laughs> ຈັກໜ່ອຍຖ້າອ້າຍເພິ່ນເອົາລົດມາຮັບເນາະ ເພິ່ນອາສາ ເພິ່ນວ່າຊິໂທແຫຼະ ອ້າຍເພິ່ນກຳລັງມາ. ຢູ່ບ້ານອີ່ຫຍັງນີ້ແມ່?
จังว่าอยู่แก่งสีโคตร หรือเพิ่นพักอยู่นี่ก็แม่ก็บ่จัก แต่ว่าคนบ้านเดียวกัน
บ้านนี่นี่
ชื่อหมู่บ้าน
โอ้ ช่องเม็กล่ะ
บ้านช่องเม็กเนาะ <laughs> ช่องเม็กพี่น้อง ใกล้ๆ กับ
คนก็หลายเนาะ
ด่านช่องเม็กนี่แหละ
อยู่ฝั่งไทยนี่สิมีคนอาศัยอยู่แถบนี้สุดเลยบ่จ๊ะ ฮะ
อยู่ปากเซ อยู่ลาว
อยู่ปากเซ อยู่ปากเซ
เอามาแล้ว
เอามาแล้ว เราก็อยู่
เอาแล้วบ่อันนั้น
เอาเลยเด้
มาเอาละพันหา ไปหับไปส่ง มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดี เจ้าขึ้นอยู่นี่แล้วข้อยจะไปถ่ายอยู่ นี่แหละพี่น้อง เอ้า ไปโรงเรียนเด้อ น้องเพิ่นจะไปโรงเรียนเนาะ
หม่องช่องเม็ก
คือสิงาม
ครับ ยามคืนงามนะ ยามคืนนี่
เฮามาค่ำโพด คันมาแต่อันไวได้แวะอยู่
นี่เป็นตลาดเขานี่
โอ้
ครับผม
หรือเฮาสิไป มุดไปนี่ก็ได้นะ
นี่ก็ได้นี่
เฮาสิย่างตลาด
ย่างตลาดจะบอกอยู่ไหน นี่ไปจอดหน้าด่านอย่างนี้ กลับมาตลาดเลยเนาะ
จอด
เออ แม่น
ครับผม
ใกล้ๆ นี่เนาะ
ครับผม
แสดงว่าเฮากายอันบ่อนอ้ายอยู่เลยเนาะ ขี่รถเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
ครับผม ขี่รถ ครับผม
นี่ขี่รถไปนี่น้อยเดียว
ใกล้ๆ เอง
ครับ มาแล้ว
มาแล้ว
<laughs>
ໄປ.
ເຮົາຍ່າງມາກັນ
ຂອບຄຸນເດີ້ອ້າຍ.
ເຮົາຊິໄປຍ່າງຕະຫຼາດກ່ອນເນາະ.
ໄປຊື້ໝາກໄມ້ເນາະ. ຊື້ອີ່ຫຍັງວະ? ຕະຫຼາດ ช่องเม็ก ໄປເບິ່ງວ່າຂອງຊິຖືກຫຼືຊິແພງ.
ເປັນຕາມ່ວນເນາະ.
ລົດໄປໂຮງຮຽນເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ນັກຮຽນໄທ.
ນີ້ເຂົາກໍໄປໂຮງຮຽນເນາະ.
ເອີ.
ໂຮງຮຽນເຂົາຢູ່ໃສເດ? ໂຮງຮຽນຊ່ອງເມັກຫັ້ນນະເນາະ.
ຈັກທາງໃດ ນີ້ບໍ່ ຕົວວັດເຮືອງສຽງ.
ແມ່ນເຫລອ?
ແມ່ນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ສູງໆຫັ້ນເນາະ.
ເອີ.
ແມ່ນນະຄະ. ເອີ ໃກ້ໆໜຶ່ງເລີຍເນາະ.
ກໍໃກ້ໆໜຶ່ງເລີຍ. ກ່ອນກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ແວະຕະຫຼາດກ່ອນ. ก๋วยเตี๋ยวเรือ <laughs> ຈັກໜ້ອຍ ຈັກໜ້ອຍຈະມາກິນເຂົ້ານະ. ໂອ້ໂຫ ຕະຫຼາດເປັນແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂ້ອຍບໍ່ເຄີຍຍ່າງຈັກເທື່ອ.
ບໍ່ເຄີຍຍ່າງຄືກັນ.
ເພາະວ່າມາແຕ່ກຸງເທບມີແຕ່ຂຶ້ນລົດແລ້ວກໍໄປເລີຍ ບໍ່ເຄີຍຍ່າງ.
ເອີ ເກີບເທົ່າໃດເດເນາະ.
ມີແຕ່ເກີບ
ແມ່ນວ່າໄປທາງໄປຕະຫຼາດກໍເປັນໝູ່ບ້ານເນາະ.
ກໍເປັນໝູ່ບ້ານເນາະ. ເປັນຕະຫຼາດ ກໍມີແຕ່ຄົນຢູ່ນີ້. ຖ້າເປັນກາງເວັນນະ ຄົນຫຼາຍ.
ຕອນນີ້ກາງຄືນວ່າຊັ້ນ.
ເອີ ບໍ່ແມ່ນ
<laughs>
ຖ້າເປັນແບບວ່າຍາມຄືໄວຫັ້ນນະ ອັນນີ້ມັນຍາມເຊົ້າເດ້.
ຍາມເຊົ້າຫຼາຍ ເຂົາຫາກໍເປີດຮ້ານເນາະ. ຫາກໍເປີດຮ້ານ.
ເສື້ອພັບ.
โอ้ ทางนั้นก็สิเป็นภูเขาเนาะ
เออ มีป่าไม้อ้อมพี่น้องแถวนี้ ร้านต้มตำช่องเม็ก เออ
พัดลมอยู่เรือนเฮาน่ะมันบ่มีอันหนึ่ง แต่ว่ามันถือไกลหั้นติ เฮาขี่รถจักร
ก็แม่นหั้นแหละ ขี่รถจักร โอ้ เกิบโบกเกิบอันนี้เนาะ แต่ของคักๆ เลยนี่ เท่าไหร่วะ 299 บาท
180
180
ผ้าสีดำล้วนกัน 100 นึง
โอ้ สีดำล้วนตัวนี้ 100
แม่น มันจะแข็ง ถ้าพวกนี้มันเป็นยางพาราจะนิ่มกว่า
เออ
เพราะของมันขึ้นช่วงปีใหม่ครับ
โอ้ เกิบนี่คู่เท่าไหร่
150
150 มันซื้อเท่าไหร่วะ
บ่ได้แพงเนาะ
มันเบาๆ หน่อย
มันแล้วแต่ยี่ห้อครับ ถ้ายี่ห้อดีก็แพง
โอ้
อ๋อ
มันก็ต่างกันเนาะ แต่ว่ามันคือกันซื่อ
แม่น ตัวนี้ก็ใช้ได้ทนคือกัน
ใช้ได้ทนเนาะ
แม่น
มีเกิบกันปลิงบ่
105 ร้อยเท่าไหร่ก่อน
150 ผ้ากันปลิงมันมีอยู่ แต่มันยาว ความยาวมันสั้นน่ะ
โอ้
แม่น
ไม่เอาบ่ เกิบกันปลิงนี่คู่เท่าไหร่
180 ครับ
180
ที่ว่าน้อยมักมาแถวนี้ ทางไทยเครื่องของเพิ่นสิบ่แพง คืออยู่ลาวพี่น้องเอ้ย
180
แม่น
หน้าเฮาน่ะมันมีปลิงเนี่ยแหละนะ
เกิบงามๆ
รุ่นนั้นมีเบอร์ 9 ถึง 11
มันมีคู่น้อยบ่
มี มีตั้งแต่เบอร์ 10 เด้อครับ ถ้าน้อยลงก็เบอร์ 9 9 ครึ่ง
เอาวะ เออ เอา อยากได้บ่เกิบกันปลิง ก็สิซื้อไปให้ข้อยแล้วก็อีแม่
ถ้าเบอร์เล็กก็มี
เอาเบอร์ใหญ่อันหนึ่ง
อันนั้นเบอร์ 10 กับมาตรฐาน อันละปีหน่อยก็เอา 9 9 ครึ่ง อันละสามเจ้า เอาเบอร์น้อยลงก็ได้
พระเพิ่นมาบิณฑบาตพี่น้อง
อันหยัง
เจ้าสิเอาอิหยัง สิเอาผักไส่
ไปอยากได้ใส่
10 บาท
กำ10 บาทบ่
ตลาดช่องเม็ก
เอาไปไว้กินอยู่ทางใหม่
อืม
งามเป็นงามเลยเนาะ อ่อน
<laughs> ตอนนี้เข้ามาในตลาดพี่น้องเอ้ย ตลาด
หอยโลจักบาทหอย
หิวข้าวจักหน่อยจั่งไปแวะซื้อหมากไม้พี่น้องเอ้ย <laughs> 10 บาทเนาะ อันหนึ่ง ถูกๆ หนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> ขอถ่ายรูป มันจะหน่วยบักใหญ่เนาะ พู้นนะ
ข้อยอยากได้เด้เนาะ มัน
เพื่อสิมาฮอด มันหนัก ถ้าเอาหมากไม้ไป ไปเอาหมากไม้เนาะ
อยู่ผักใส่ ม่วนให้เลาะให้เอา มักม่วนมักเลาะเอาสิหยังลูกมันเนี่ย เอาวะ แม่นของเพิ่น
ส่วนพวกเขาเจ้าขายอันนั้น ขายแนวกินก็อยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เราไปเลาะอยู่พู้น มีแต่ร้านขายเสื้อ เสื้อผ้า ร้านขายผัก ขายแนวกิน ขายปลา พระเพิ่นมาบิณฑบาตยามเช้าพี่น้อง เบิ่งพ่อค้าชาวขายเพิ่นก็มาใส่บาตร รับพรแต่เช้าเนาะ พี่น้องมาแวะซื้อเงาะ 400 เออ 4 โล 100 พี่น้องเอ้ย โอ้ย ถึกๆ เนี่ย ซื้อเมือ แล้วก็สิซื้ออันลิ้นจี่ โลละ 50 บาท
ปกติเพิ่นจะ
หมากลิ้นจี่นะ
เพิ่นไปไหนอะแม่ โอ้ เพิ่นเอาน้ำหยาดไป เอิ้นไม่ได้ เอิ้นไม่ได้ แป๊บนึง
เออ
ปกติเพิ่นขายโลละ 120 นะคะ